สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ ซองผ้าใบนี้เป็นซองผ้าที่หายากมากนะครับยี่ห้อ GRECO นะครับ ซึ่งจริงๆผมหวงเลยนะครับใบนี้ นี่ครับถ้าใครยิ่งมีกีตาร์ GRECO เก็บไว้นะครับ ซื้อซองนี้เก็บไว้เถอะครับเวลาขายคู่กันจะได้ราคามากเลยครับ เป็นของเก่าเลยนะครับ ใครมีกีตาร์ GRECO น่าซื้อเก็บมากนะครับ สภาพถือว่าดีถ้าเทียบกับอายุนะครับ เป็นซองผ้าที่มีความหนาบุฟองน้ำ พอดีพอดีนะครับ ถือว่าสภาพดีนะครับมาเช็คซิปอันแรกกระเป๋าหน้าครับ เดี๋ยวผมขอวางกล้องตรงนี้นะครับ ยอดเยี่ยมครับช่องกระเป๋าหน้าใส่ของได้ยอดเยี่ยมครับ นี่ครับ ช่องกระเป๋าหน้านะครับ ตัวสกรีนสวยมากนะครับ GRECO แล้วมี R Circle R นะครับ R ในวงกลมนะครับ นะครับจะมีรอยขาดเล็กๆตรงนี้อ่ารูเล็กๆสายอ่าสายกีตาร์มันทิ่มมานะฮะ แค่นิดเดียวนะครับ มันใส่ทรงเดี๋ยวค่อยว่ากันหูที่เป็นผ้าปกตินะครับ <coughs> ด้านหลังสวยงามครับถือว่าสภาพดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของมันนะครับ นี่ครับที่สะพายบ่าก็จะมีที่รองบ่าด้วยนะครับ เป็นแผ่น <coughs> เป็นแผ่นยางนะครับ สวยงาม นะครับหิ้วได้ สะพายได้ ถือแบบนี้ตั้งตรงได้ <coughs> ขออนุญาตครับขอโทษครับ อ่ะ มาดูฟองน้ำด้านในกันครับ ดูฟองน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช็คซิปด้านหน้า นะเป็นรุ่นเก่านะแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทำใน Japan นะครับซองไม่มีทำใน Japan นะขนาดซองไหนยังไม่ทำ Japan เลย อินโดครับอ่าเป็นของ <coughs> รุ่นเก่านะครับทำอินโดก็เจ๋งนะครับ อินโดไต้หวันเนี่ยเจ๋งหมดแล้วก็จีนรุ่นเก่าๆนี่ก็จะเป็นรุ่นหลังสุดแต่ก็ยังถือว่าจีนก็ยังดีถ้าเป็นรุ่นรุ่นแรกๆนะครับ นี่ครับบุฟองน้ำกำลังดี มีความหนา นุ่มแบบพอดีพอดีนะครับไม่ได้หนามากนะครับแต่ก็ไม่ได้บางจนแบบบางเจี๊ยบนะครับคุณภาพดีครับ ด้านในสภาพดีนะครับผมพยายามเอาโคมไฟส่องให้นะ สภาพดีครับ และแน่นอนมันเป็นซองยี่ห้อ GRECO มันต้องใส่กีตาร์ Les Paul GRECO ได้ ถ้าใส่ Les Paul ได้นะครับ ใส่ทรงอะไรก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเอา GRECO ไอตัวนี้เป็นปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หัวโต หัวใหญ่สุดแล้วครับถ้ามันใส่ตัวนี้ได้ใส่ทรงอื่นได้หมดเลย ถ้ามันใส่ทรงนี้ได้ก็คือใส่ Strat ได้ Tele ได้ Ibanez ได้แน่นอนใส่ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมวางให้ดู นี่ครับ ใส่เกอ่าใส่เจ้า GRECO หัวโตได้ GRECO นี่ครับ ตัวนี้มันก๊อปปี้ Gibson เลยครับ ปีปีแรกๆเลย ปีเจ็ดกว่าๆเลยนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดกว่าแล้ว abalone เหลืองออดแล้ว หัวใหญ่นะครับ ถ้ามันใส่ทรง Les Paul นี่ได้ มันจะใส่ทรง Ibanez ได้ทรง Strat ได้ทรง Tele ได้หมดเลยครับ เอาล่ะทีนี้มาเช็คการใช้งานของซิปด้านหน้ากันครับ ดูรายละเอียดนะครับซิปก็จะมี โอ้โหซิปแข็งแรงมากเลยนะ เดี๋ยวนะครับผมดูก่อน ตัวนี้มีซิปอ่าสองทางเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูดได้ทางฝั่งนี้กับรูดได้ทางฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะลองรูดทั้งสองฝั่งนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะ มันเป็นซองสีดำมันก็จะดูยากนิดนึง อ่าเดี๋ยวผมจะให้โคมไฟส่องนะครับ อ่ารูดได้ดีทั้งสองฝั่งครับ ยอดเยี่ยม ซิปใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ราคาแพงนิดนึงนะครับ มันแพงที่ยี่ห้อครับ GRECO มันหายากมากครับ ขอบคุณมากครับ